วันนี้มารีวิวขนุนทวายนะแปดเดือนหรือทวายปีเดียวนะครับ ว่าเป็นขนุนที่มาแรงของ ที่นิยมของคนไทยตอนนี้อีกตัวนะครับ คนไทยนิยมทานนะครับ เรามารีวิวครับรีวิวเนื้อให้ดูครับว่ามันเป็นอย่างไรครับ เป็นยังไงทำไมเขาถึงทานหนึ่ง เนื้อเขากรอบครับสองหวานครับสีเขาออกส้มๆนะครับ เรามาดูเนื้อของเขากันนะครับว่า ทำไมคนถึงนิยมกันตอนนี้แม่ค้าสายแกะ แม่ค้าชอบมากครับผม นี่ฮะเนื้อเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะเนื้อเขาจะเป็นสีส้มๆอันนี้ฮะ จะเป็นรสชาติหวานกรอบครับหวานกรอบนะเดี๋ยวเราดูความหนาของเนื้อครับ ความหนาของเนื้อนะฮะ ดูความหนาของเนื้อครับ นี่ฮะดูความหนาของยวงครับนี่ฮะ สีสันนะฮะ รีวิวให้ดูครับทวายแปดเดือนนะฮะ ทวาย